พุทธแบบเซน วันนี้คือวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ผมอาจารย์คัมภีร์ปรีชาญาณ จะอ่าน หนังสือที่ชื่อว่ารหัสลับบรรลุธรรมแบบเซนนะครับ วันนี้ก็จะเป็นการอ่านบทที่ สิบหก ตอนที่สามนะครับ ตอนที่ สิบหก ตอนที่สาม ต่อจากครั้งที่แล้วนะครับ ตอนที่สอง บทที่ สิบหก ที่ชื่อว่าธรรมปฏิบัติ เป็นต่อจากบทที่ สิบห้า นะครับ ธรรมปฏิบัติ เอาละครับ ขอย้อน ก่อนหน้าก่อน สักเล็กน้อยว่า ขอย้อนสักเล็กน้อยนะครับ ในบทที่ บทที่ สิบหก ตอนที่สอง ที่ผ่านมาว่าดังนี้ครับ จิตว่างนี้ไม่มีกิเลสมลทิน นี่คือเสียงนี่คือ การบันทึกธรรมของอุบาสิกาหวยลังเฮงสวัสดิ์ สำนักปฏิบัติธรรมกอเขาสวนหลวงนะครับ บอกว่าจิตว่างนี้ไม่มีกิเลสมลทินเข้ามาปิดบัง มันรู้อยู่สงบอยู่แจ่มใสอยู่ อย่างนี้เปรียบเสมือนพระจันทร์ในวันเพ็ญ ที่ไม่มีเมฆ หมอกบิดบัง มันสว่างไสวแจ่มใสจิตนี้ดุจกัน มันว่างจากทุกข์ มันว่างจากกิเลสจิตก็แจ่มใสเบิกบาน สรุปว่าผลจากการพิจารณาขันธ์ห้าหรือรูปนามหรือกายและจิต ว่าเป็นแต่เพียงชื่อเรียกว่าขันธ์ห้ารูปนามกายและจิต ไม่ใช่เป็นกายและจิตแต่ประการใดนะครับ ซึ่งเป็นความรู้ที่เกิดจากการปฏิบัติธรรมและเมื่อรู้ถึงสภาพในกายเช่นนี้แล้วก็ดับทุกข์ดับปัญหาของชีวิตได้ทุกกรณีนะครับ นี่คือ ตอนท้ายของ เอ่อ ตอนที่สองบทที่สิบหก นะครับ ขอเริ่มตอนที่สามดังนี้ครับ เมื่อรู้ถึงธรรมชาติเดิมแท้ ในภายในแล้ว จิตใจสงบเย็น จิตมีแต่ความ ว่างสว่างไสวหมายถึงภายในจิตมันก็สงบหรือว่าง นั่นก็คือจิตเห็นอย่างกระจ่างชัดต่อชีวิต คือเห็นรูปนามขันธ์ห้า ขันธ์นี้ว่าไม่มีอะไรมันเป็นเพียงทุกข์ที่เกิดดับ เกิดไปดับไปเสื่อมไปสิ้นไปอยู่ตลอดเวลา ตามสภาพของธรรมชาติเท่านั้นเอง ขอย้ำว่า ข้อความทั้งมวลหรือข้อความทั้งหมดที่นำมาตีพิมพ์ ซ้ำอีกครั้งหนึ่งข้างต้นนี้ คัดลอกจากหนังสือชีวิตการปฏิบัติธรรมของอุบาสิกาหวยลัง เฮงสวัสดิ์ แห่งสำนักปฏิบัติธรรมเขาสวนหลวงราชบุรีเป็นเรื่องที่น่าแปลกประหลาดว่าปรมาจารย์เซนยุคโบราณคือท่านเหวยหลางเสียงพอกเสียงพ้อง พ้องเสียงกับท่านหวยลัง ซึ่งท่านทั้งสองเห็นสภาวธรรมความว่างเช่นเดียวกัน ท่านอุบาสิกาหวยลังเริ่มต้นปฏิบัติธรรมในป่าเขาโคนต้นไม้ในถ้ำณสำนักปฏิบัติธรรมกอเขาสวนหลวงสำนักปฏิบัติธรรมแห่งนี้ก่อตั้งและดำเนินงานโดยท่านกอเขาสวนหลวงอุบาสิกาหวยล้างเฮงสวัสดิ์นับเป็นศิษย์รุ่นแรกๆของท่านกอเขาสวนหลวงอุบาสิกาหวยล้างเริ่มต้นปฏิบัติธรรมและใช้ชีวิตณสำนักสำนักปฏิบัติธรรมแห่งนี้ในปี สอง พันสี่ร้อยเก้าสิบสาม นะครับ ยาวนานประมาณห้าสิบปีกระทั่งท่านละสังขารหรือถึงแก่กรรม ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ขณะที่มีอายุ แปดสิบห้า ปี กล่าวสำหรับบันทึกการปฏิบัติธรรมดังกล่าวนี้เป็นการบันทึกจากจิตคือความรู้ที่เกิดจากจิตของผู้บันทึกซึ่งเป็นผลมาจากความเข้าใจ สภาวธรรมแห่งกายและจิตว่าล้วนปราศจากธรรมชาติแห่งกายและจิตที่เปรียบประดุจดังความว่างหรือสุญญตาหรือความไม่เป็นอะไรเรียกว่าอนัตตา หมายถึงธรรมชาติกายและจิตนี้มันว่างจากตัวตน เป็นธรรมชาติที่ปราศจากธรรมชาติแห่งกายและจิตซึ่งสอดคล้อง กับการเห็นแจ้งต่อสภาวธรรมแห่งความว่าง แบบชาวพุทธเซน ดังมีการเล่าขานกันว่าแม่ชี โยโนะ แห่งญี่ปุ่นเคยเป็นศิษย์โง่เรียนเซนกับอาจารย์อู เสียจูเหยียน แห่งวัดเซน คะคุ แม่ชีท่านนี้ศึกษาเซน ที่ประเทศญี่ปุ่นเป็นเวลานานปีแต่ปฏิบัติธรรม ครัดเพียงใด แม่ชีก็ไม่สามารถเข้าถึงมรรควิธีบรรลุธรรมแบบเซน ได้ถึงแก่เลย ค่ำคืนวันหนึ่ง เมื่อพระจันทร์สว่าง กระจ่างกลางฟ้า แม่ชีตักน้ำใส่ถังไม้ไผ่เช่นทุกวัน เมื่อน้ำเต็มถังเงาแสงจันทร์สดสวยก็ปรากฏบนผิวน้ำในถังไม้ แต่พลันถังไม้ไผ่รับน้ำหนักไม่ไหวฐานล่างของถังไม้หลุดออก กระทั่งน้ำในถังหายไปเช่นเดียวกับจันทร์ในน้ำพระจันทร์ในน้ำเช่นเดียวกับดวงจันทร์ในน้ำ ชั่วขณะนั้นจิตที่ไม่เคยอิสระเสรีของแม่ชีก็เป็นอิสระเสรีฉับพลัน แม่ชีจึงบันทึกบทกวีเป็นที่ระลึกดังนี้ ฉันพยายามรักษาถังเก่าใบนี้เต็มที่ ถังไม้ไผ่ เปราะบางพร้อมที่จะหัก และเมื่อฐานไม้หลุดออก มาไม่ ออกมา ไม่เหลือน้ำในถังและยามนั้นทั้งฉันและถังน้ำรวมทั้งพระจันทร์ก็มาลายหายไปสิ้นไม่มีพระจันทร์ในน้ำ คือทั้งตัวตนและทุกสิ่งบนโลกก็ละลาย หาย ไปกับความว่าง นี่คือการบันทึกการปฏิบัติธรรมแบบ ชาวพุทธเซนหมายถึงการบรรลุธรรมแบบเซนผู้ปฏิบัติธรรมต้องปฏิบัติหรือกระทำภารกิจตามปกติที่เรียกว่าใช้ชีวิตแสนธรรมดาเช่นตักน้ำหุงข้าว ล้างจานปลูกผักเป็นต้น จนกระทั่งเมื่อการเวลาหนึ่งในการบรรลุซาโตริหรือการรู้แจ้งสามารถเกิดขึ้นในชั่วพริบตาในขณะปฏิบัติภารกิจประจำวันนั่นเอง เมื่อความรู้หรือความเข้าใจลงตัวกับจังหวะหรือโอกาส ซึ่งอาจจะดูเป็นเรื่องประหลาด ในมุมมองของหลายศาสนา และความเชื่อทั้งหลาย ซึ่งบางคน อาจมองไม่เห็นว่าเป็นไปได้อย่างไรที่ คนคนหนึ่งจะสามารถบรรลุธรรมอย่างฉับพลันเมื่อตนมีกิเลสและตัณหาเนื่องเพราะตนยังเป็นปุถุชน แต่ในที่สุดการบรรลุธรรม หรือการรู้แจ้งต่อสภาวธรรมแห่งกายและจิตก็บังเกิดขึ้นอย่างกระทันหันหรือเป็นความบังเอิญ ว่าไปแล้วการเข้าถึงธรรมแบบฉับพลันอย่างชาวพุทธเซน นี้นับเป็นเรื่องปกติยิ่งนั่นก็คือสรรพสิ่งและปรากฏการณ์บนโลกมันไม่มีสิ่งใดมหัศจรรย์แต่อย่างใด ดังที่พระเซน ผู้ปฏิบัติธรรมบางบางท่านได้กล่าวสโลกธรรมหรือปริศนาธรรมว่าฉัน ฉันนั่งฉันยืนฉันนอนฉัน หิวฉันก็กินง่วงฉันก็นอนร้อนอาบน้ำฉันผ่าฟืนฉันตักน้ำนี่คือสิ่งมหัศจรรย์ชีวิตของฉัน นะครับ กระนั้นแม้การบรรลุธรรม อย่างฉับพลันแต่ก็เป็นผลมาจากการบ่มความคิดหรืออบรมจิตมาระยะหนึ่งสำหรับหลายคนกว่าจะถึงจุดระเบิด ที่จำเป็นต้องใช้เวลาทั้งชีวิตหมายถึงการสะสมปัญญา จนพร้อมรับจุดชนวน การจุดชนวนนั้น อย่างเช่นชาวพุทธเซนและชาวพุทธเถรวาท ผู้บรรลุธรรมทั้งหลายในอดีตและปัจจุบันก็บรรลุ ธรรมอย่างฉับพลัน การบรรลุธรรมของชาวพุทธเถรวาทและชาวพุทธเซน ซึ่ง ที่ผมนำมา เสนอต่อท่านผู้ฟังนั้น ซึ่งหนังสือรหัสลับบรรลุธรรมแบบเซนเล่มที่ผมกำลังอ่านอยู่นี้ย่อมเป็นเครื่องยืนยันได้ว่าแม้ชาวพุทธทั้งสองนิกายมีมรรควิธีปฏิบัติธรรมแตกต่างกันแต่สภาวธรรมที่ชาวพุทธทั้งสองนิกายคือนิกายเถรวาทและเซน หรือมหายาน เห็นแจ้งอย่างถ่องแท้หรือมีความเข้าใจอย่างสมบูรณ์ ก็เป็นไปในทิศทางเดียวกันนั่นก็คือชาวพุทธทั้งสองนิกาย ล้วนแต่เห็นสภาวธรรมแห่งกายและจิตว่าเป็นสุญญตาและอนัตตาเช่นเดียวกัน เพื่อยืนยันถึงคำสอนและมรรควิธีสู่ความสำเร็จมรรคผลหรือเส้นทางบรรลุธรรมโลกุตระของชาวพุทธเถรวาททั้งสองนั้น ล้วนเห็นแจ้งต่อสภาวธรรมสุญญตาและอนัตตาชาวพุทธเถรวาททั้งสองคือแม่ชี โทษครับอุบาสิกาหวยลังและ ท่านเกากอเขาสวนหลวงนะครับ นั่นก็คือผู้บรรลุธรรมทุกคนย่อมรู้ความจริงแห่งกายและจิตว่าไม่ใช่กายและจิตหมายถึงทั้งกายและจิตก็ไม่ใช่กายและจิตหรือเป็นอะไรดังปรากฏอยู่ในคำบรรยายของท่านกอเขาสวนหลวงและบันทึกธรรมของอุบาสิกาหวยล้างเฮงสวัสดิ์ที่ผมได้นำมาเสนอต่อท่านผู้ฟัง นะครับในวันนี้ และวันก่อนนะครับ ขอย้ำว่ามรรควิธีปฏิบัติธรรมและคำสอน ระหว่างชาวพุทธเถรวาทและชาวพุทธเซนนั้น มีสาระสำคัญทั้งเหมือนกันและแตกต่างกัน และเพื่อยืนยันว่าการหลุดพ้นจากทุกข์นั้นต้องไม่ยึดถือว่ามีตัวตนมีแต่สภาวธรรมล้วนๆเท่านั้นดังปรากฏในคำบรรยายธรรมที่นำมากล่าวณที่นี้คือท่านกอเขาสวนหลวงซึ่งท่านบรรยายธรรมแก่ผู้ปฏิบัติธรรมณเขาณเขาสวนหลวงราชบุรีเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยแปด คำบรรยายธรรมต่อไปนี้ปรากฏอยู่ในหนังสือแนะแนวมองด้านใน มรดกธรรมของท่านกอเขาสวนหลวงพิมพ์เป็นธรรมทานเมื่อปี สองพันสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ซึ่งผมได้คัดซึ่ง อันนี้โลจิตวิสุทธิ์ได้คัดตัดตอนมาเฉพาะข้อความสำคัญคือเกี่ยวกับความว่างสุญญตาหรืออนัตตาเท่านั้นดังต่อไปนี้ ท่านกอเขาสวนหลวงกล่าวว่า เราจะไปหมายหรือให้ค่าให้ความหมายต่อสิ่งใดๆเพื่ออะไรไม่ได้ทั้งหมดในที่สุดถ้าจะมีการพึ่งก็พึ่งจิตว่างนั่นเอง อื่นๆพึ่งไม่ได้ทั้งหมดเลยถึงจะพึ่งสวรรค์ชั้นฟ้าดินฟ้าที่ไหนก็พึ่งไม่ได้มันยิ่งวุ่นใหญ่จะพึ่งได้ก็ตรงจิตว่างนี้ เพราะฉะนั้น เรื่องการน้อมจิตไปสู่ความว่างก็เรียกว่ามีนิพพาน เป็นอารมณ์ ซึ่งเป็นที่ดับกิเลสตัณหาอุปาทาน ซึ่งดับกิเลสตัณ ตัณหา อุปาทานหรือพิจารณาขันธ์ห้าให้เห็น ความว่างจากตัวตนแล้วจิตที่ว่างนั่นแหละเป็นนิพพานมีนิพพานเป็นอารมณ์ ทีนี้จิตที่ว่างก็เป็นนิพพานไปได้ในตัวเสร็จมันจะมีดีหรือ นี่เพีย จะมิ ดีหรือนี่เพียงแต่ชั้นที่ทดลองก็เป็นนิพพานชิมลองที่น้อมจิตไปสู่ความว่างมีการเพ่งเห็นขันธ์ห้า เป็นความว่างจากตัวตนได้จิตนี้ก็จะเบื่อหน่ายคลายกำหนัดปล่อยวางออกไปว่างออกไปทีเดียวแล้วก็น้อมไปสู่ความว่างจนความคิดปรุงแต่งมันปรุงไม่ได้มันเงียบสงัดสงบลงเพียงเท่านี้ก็เป็นการน้อมจิตสู่นิพพานคือความว่าง ทีนี้ความว่างมันก็ว่างอยู่ภายในตัวของมันเองมันว่างจากตัวของมันเองเป็นแต่เพียงสภาพธรรมล้วนๆที่ปรากฏอยู่เท่านั้น แล้วก็ไม่มีความหมายอะไรสักอย่างเดียวซึ่งในเรื่องสัพเพธัมมานัตตาของพระพุทธเจ้าได้ทรงปฏิเสธ เรื่องตัวตน แม้แต่นิพพานธาตุก็ไม่ใช่ตัวตนหรือสภาพธรรมที่พ้นไปจากความปรุงแต่งก็อย่าไปหมายว่าเป็นตัวตนคงเป็นแต่เพียงสภาพธรรมล้วนๆ ที่ไม่มีการปรุงแต่งก็แล้วกันส่วนสภาวะธรรมที่มีการปรุงแต่งมันก็ปรุงแต่งไปตามเหตุตามปัจจัยของสิ่งที่ถูกปรุงแต่งก็แล้วกันมองเห็นสภาพทั้งสองประเภทนี้โดยความเป็นธรรมชาติล้วนๆไม่ได้มีเป็นตัวตนที่ไหนเลยซึ่งเป็นการรู้เห็นความจริงถูกต้องและมีความชัดเจนแจ่มแจ้งอยู่ภายในตัวเอง ถ้าความรู้และความเห็นอย่างนี้ปรากฏอยู่ติดต่อหรือเป็นเองได้เป็นพื้นๆอยู่ภายในแล้วมันก็ไม่มีเรื่องอะไรแม้แต่จะต้องท้าหรือ ต้องทำหรือต้องพูดอะไรต่อภายนอกนั้นมันก็ไม่ลืมเลือนจากภาวะของสภาพธรรมนั้นคงมีการซาบซึ้งอยู่ภายในตัวเอง นี่มันเป็นสิ่งที่น่าเข้าไปถึงหรือไม่หรือว่าจะยังลักษณะของจิตให้เข้าสู่จุดสำคัญด้านในอย่างนี้หรือไม่จะเป็นของง่ายขึ้นไหมที่เราไปหมายนั่นนี่ใช้หลักเกณฑ์อะไรขึ้นมาสอบสวนอย่างโน้นอย่างนี้ให้มากมายไปหมด ทีนี้ เพียงแต่ว่าเราเจาะจงกันอย่างนี้จริงๆมันจะกลายเป็นของง่ายหรือเปล่าและไม่ต้องไปสมมุติหมายว่าเป็นอะไรไม่ต้องไปสมมุติว่าเป็นสัมมาทิฏฐิหรือสัมมาสังกัปปะหรืออะไรก็ไม่ต้องสมมุติทั้งนั้น เอาละครับ ขอจบ นะครับ อ๋อต่ออีกนิดนะครับโทษทียังไม่จบ ยังไม่จบนะครับ จนกระทั่งขันธ์ห้านี้ก็ต้อง เป็น ก็ต้องไม่สมมุติขึ้นมาอีก มันว่างจากสมมุติบัญญัติไปทั้งหมด ถ้าใครมองได้ ถ้าใคร มองเฉียบ ที่คมเฉียบและแจ่มใสอยู่ในเรื่องนี้แค่เดียวเท่านั้นมันจะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งทีเดียวและก็ไม่ต้องลูบคลำอะไร เพราะมันรู้แจ่มแจ้งอยู่ในลักษณะนั้นแล้วก็ยกเลิกไปหมดไม่ต้องมีการอ้างอิงทำอะไร มีอรรถ ทำอย่างไรตามในสูตรไหนในคัมภีร์ไหนที่มีอยู่เล่มไหนก็ตามไม่เอาทั้งหมด มารู้แจ้งแทงตลอด ภายในจิตอย่างเดียวเท่านั้น เสร็จธุระหมดเรื่องกันเป็นไปภายในตัวเองจงพิจารณาดูว่าวิธีรู้แจ้ง ภายในมันจะง่ายหรือเปล่าดีกว่าที่เราจะไปอ่านหนังสือเล่มนั้นแล้วก็แล้วเล่มนี้ก็แล้ว ก็ยังไม่รู้แจ้งแทงตลอดสักทีแต่พอ หันกลับมาดูภายในเท่านั้นมันจะจับความเป็นมายาสาไถของตัวเอง ได้ทะลุปลุกโปร่งหมดมันน่าจะสนใจจริงๆหรือเปล่ามันเป็นของจริงที่เป็นของสำคัญที่สุดไม่ใช่เป็นปัญหาที่น่าเวียนหัวอะไรทั้งนั้น แต่เป็นการเจาะแทงเข้าไปภายในจิตของตัวเองแท้ๆไม่ต้องพูดไม่ต้องเถียงกับใครดีชั่วถูกผิดเท็จจริงก็ไม่เอาทั้งหมดรู้เข้าไปอย่างเดียวนั่นแหละทะลุเข้าไปในจิตทุกขณะไม่ต้องรู้มากรู้มายที่ไหนป่วยการรู้เอาไปทำใหม่ๆกันมากๆมันอยู่ที่ไหน ขอจบตรงนี้นะครับ พรุ่งนี้ก็จะมาต่อนะครับ ในบทที่สิบหกตอนที่สี่นะครับวันนี้ก็ตอนที่สามก็จบไปแค่นี้ เอาละครับเช่นเดิมนะครับ ท่าน ฟังแล้วเกิดปัญหาข้อสงสัย ต้องการที่จะให้ผม อธิบายขยายความหรือต้องการแสดงความคิดเห็น ท่านก็โทรศัพท์มาหาผมได้ที่หมายเลข ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง สอง หก ศูนย์ หก แปด เก้า นะครับและ ศูนย์ สอง ห้า หนึ่ง สาม สาม สอง เจ็ด เก้า นะครับเอาละครับ วันนี้ก็สมควรแก่เวลาแล้วผมก็ขอยุติเพียงแค่นี้พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ